มาครับพี่น้องครับ มา สวัสดีครับ ลาบเหนียวเมืองเลยครับ กะละมังหนึ่ง <laughs> เครื่องในเยอะๆ ตับ ผ้าขี้ริ้ว ลาบเหนียว ลาบเหนียว พี่น้อง ข้าวเหนียว ผักกับ มา มา มาครับ กัดหินติ กัดคมเนาะ ใส่กะละมังโลด คาดลำไร สุด สดๆ เหลือง ตับ ลาบเหนียวเมืองเลย น้องครับ รส ลาบเหนียวครับ สูตรเมืองเลย สุดยอด เข้ากันขนาด ผักกับ ลวกก่อนนี่ครับ ผักขี้ริ้วอะ ตับก็ลวก สุดเลย สูตรลาบเหนียวเมืองเลย คัก พอดีได้ผักกาดมา สาวตาลเอาสาวให้ เอาผักให้ มะเขือ เขือเดียว แตงเนี่ย อ๋อ พี่น้อง ครับ